โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้อยขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้ครับอยู่กับคอนเทนต์ในการสุ่มกิจกรรมอันนี้นะครับซึ่งเป็นกิจกรรม อ่าคลิกที่ไอเทมเพื่อลุ้นรับรางวัลนะครับตอนแรกเนี่ยดอยตั้งใจว่าดอยจะมาซื้อแค่ตัวของเอเลนดอร์ตัวเดียวนะซึ่งพอดอยไปดูในร้านค้าแล้วเนี่ยเอเลนดอร์จะมีราคาอยู่ประมาณหกร้อยเก้าสิบคูปองนะซึ่งดอยมองว่ามันแพงมากนะครับแล้วก็ทางคนดูก็บอกว่ามีกิจกรรมนี้เข้ามานะดอยก็เลยตัดสินใจมาลองเล่นดูนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ในวิธีการได้ skin หรือฮีโร่ต่างๆเราเนี่ยเราก็ต้องอ่ากดนะครับซื้อหนึ่งครั้งหรือไม่ก็สิบครั้งนะครับให้ตรงจังหวะนะครับไม่ใช่ตรงจังหวะคือสมมติเลขข้างใต้นะครับเลขข้างใต้นะเขียนว่าหนึ่งร้อยนะครับเรากดซื้อสิบครั้งไปที่ตัวนั้นปุ๊บมันก็จะมีโอกาสสิบในหนึ่งร้อยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอะไรประมาณนี้เพราะงั้นการกดในจังหวะที่เลขมันเหลือน้อยๆก็จะมีโอกาสได้มากกว่าซึ่งถ้าเรามาคำนวณเป็นตัวเลขกันเนี่ยสมมุติอะอย่างซิปเงี้ยซิปโผล่มาด้วยเลขที่หนึ่งร้อยอย่างเงี้ยถ้าเรากดซื้อทั้งหมดเลยร้อยครั้งมันก็แค่ห้าร้อยปองซึ่งก็ยังถูกกว่าค่าฮีโร่นั้นๆอยู่ดีเพราะงั้นดอยมองว่าถ้าเรากดดีๆนะครับอย่างเช่นกดสักเลขสามสิบมันก็โอกาสหนึ่งในสามแล้วสมมติเรากดสามทีเราได้ถูกไหมเราก็เสียแค่หนึ่งร้อยห้าสิบปองก็ได้ฮีโร่หนึ่งตัวแล้วแค่นั้นก็คุ้มแล้วนะครับในทางทฤษฎีนะครับเดี๋ยวดอยจะกดกันให้ดูดีกว่าว่าวันนี้ดอยเตรียมมา สองพัน คูปองนะครับวันนี้ดอยจะได้กี่ตัวกี่ skin นะครับไปรับชมกันเลย ห้าสิบเก้าแล้วไม่ติดสี่สิบเก้าไปกด เกมเวน เกมเวนไอ้ มึงเอ้ยมึงทำอย่างนี้กูไม่ได้ สี่สิบ สี่สิบ สามสิบกด มึงอยู่อันสุดท้ายปะเนี่ย โอ้ย เมื่อไหร่จะออกลูกออกเถอะ เป็นคนไม่มีดวงเอ้า ได้ไปแล้ว กดกันจะไว้ดิ กูจะเหมาอะเนี่ย เออเอามา จะซื้อ เขียนละเอ้า จิ้มตั้งนานแม่งแย่งกูอีก เฮ้ยได้ได้คาเฟ่ ก็เราก็เราก็เราก็ได้อยู่โอ้โห หลังจากที่เกลือมาอย่างยาวนานเราก็ได้หนึ่งหนึ่งอันที่แบบเป็นชิ้นเป็นอัน เออตอนนี้น่าจะมีคนรอจ้องอยู่ กดไหมกดไหมไหมกดไหมเออตัวนั้น ลงลงไปอีกลงไปอีกสองทีสองทีอีกทีนึง เร็วนะ เกมกาก อะไร กูกดตั้งสามทีนะเว้ยเมื่อกี้สามสิบเปอร์ด้วย ไม่ได้ได้ มาดิครับ อ่ะโอเคเรียบร้อย ต่อเลยอันนี้ต่อเลยลงอีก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  อีกนิดนึงนิดนึง ไป เอาเฮ้ย เรียกว่าเอาทั้งตัวทั้ง skin ไปสิ เชื่อละเชื่อมันนะเชื่อมันกด ไม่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 กดไม่ทัน กดดีกดดีเออแค่นั้นแหละ ได้อยู่ ร้อยห้าสิบก็ได้อยู่ ถ้าไหร่เอากี่สามทีหรือสี่ทีอะกูดูไม่ทัน เอาดิทีนึง เหี้ยเต็มเต็มเม็ดเลย โอเค จบแล้วภารกิจละ ห้าสิบปอง ยังมือผีอยู่บ้าง ต้องเอาเป็ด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  เป็ดลูก นับกันร้อยละ สวยว่ะ ก็ไม่ได้ยากยากเท่าไหร่นินดาปะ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 มาเผาให้หมด <laughs> มันสนุกดีว่ะ เราเอาให้หมดทั้งซีรีส์เลยได้ไหม จะได้ไม่ต้องเติมบ่อย โอเค นิ่งๆนิ่งๆดึงทีหนึ่งดึงเสื้อทีหนึ่งโอ้ร้อน โอเคโอเคห้าปอง วัวขาดห้าปอง โอ้โห โหดจัดเลยเนี่ย วัวขาดห้าปองโหดจัดเลย โอเคกดไว้ก็ได้ ห้าสิบปองกูก็ซื้อวะ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ โอเค มาวะ อย่างมาครับน้องๆลืม เล่นจนลืม ในคิวเลนมันเจ็ดสิบหกนึงวะ มันคว้าป่าวะเนี่ย คัน เห็นแล้วมันคันมือกูกดก็ได้อะ โอ้ย หาปองกูเอาก็ได้วะ เชี่ย กูโดนโดนแดกแล้วหลังจากที่เล่นมาเยอะนาน เหยื่อการตลาด คาเฟ่เหรอ เติมพอแล้วเติมเติมอะไรแยะได้ของที่อยากได้ครบแล้วจริงๆอ่ะแค่ หาเท่าที่หาได้ หมดไปเท่าไหร่แล้วน่าจะประมาณ สองพัน ปองนะวันนี้ไม่ใช่ สองพัน บาทเลย เราเติมพันหนึ่งไปรอบหนึ่งแล้วก็อีกห้าร้อยสองรอบ ทีนึง ทำทุกคนเลยทำทุกคนเลย โอเคคุยกันได้คุยกันได้ มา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  ยีน่ายีน่าเรียวมามียังวะขอขอดูเร็วเร็วเร็วยีเรียวมะ เรียวมะยังไม่มียีน่าก็ยังไม่มี โอเคมา เฮ้ย ถามจริงกูโดนต้มเอออด เรียวมามาอีกแล้วเหรอเอาไปนั่งจ้องไป ห้าเก้า ต่ำกว่าสี่สิบก่อนแล้วกัน ทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง โอเค เรียวมะสิบปอง ไม่เป็นไรได้เรียวมาตัวเดียวก็คุ้มสองตัวเมื่อกี้ละ เทลส่วนใหญ่ไอ้พวก skin พวก skin hot ส่วนใหญ่มันจะต้องกดประมาณต่ำกว่าต่ำกว่าร้อยก็กดได้แล้วนะถ้าที่ดอยดูนะประมาณต่ำกว่าร้อยมันจะแบบมันจะไหลไวมากเอาเชียไปละ นั่นแหละ เนี่ยถ้าดูส่วนใหญ่อะถ้าเป็นไม่ใช่ skin ที่แบบว่าเลขเริ่มมาเยอะมากอะ ถ้าเลขเริ่มมาเยอะมากต่ำกว่าร้อยก็ไปละ อย่างลิงน่าจะได้ประมาณเกือบห้าสิบเลยมั้งนะ คิดว่านะ ทุเรนได้แล้ว ขาดแล้วเนี่ย ใช่มันเป็นจังหวะบวกดวงแต่ว่ามันก็ มันเราก็พอคาดคะเนได้จากค่าสถิติไง เนี่ยลิงเราก็กดตอนห้าสิบได้เนี่ยต่ำกว่านี้กดปึ๊บปั๊บ กดไม่ทันเมื่อกี้จิ้มไปแล้ว ไอ้เกตถ้าจิ้มทันน่าจะได้จิ้มไม่ทันยีน่ามาแล้วล่ะโอเคมา ยีน่าต้องก็ต้องสามสิบวันหนึ่งเอาเอาสามสิบแล้วกันเลขเนี้ยเดาว่าไม่ไม่ไม่เปลืองตังค์ โอกาสออกคุ้มคือ ราคาถือว่าเราเอาราคามาถือว่าราคามันแบบห้าร้อยกว่าถูกไหม เราซื้อได้ห้าสิบถูกปะมันก็แค่หนึ่งในสิบแต่โอกาสได้มันหนึ่งในสามเพราะงั้น เล่นสามรอบเราก็คุ้มมีโอกาสได้เยอะกว่า ซึ่งมันจะไปไหลวิท้ายๆต้องกดให้ทัน ทีหนึ่งไป อีกทีหนึ่งอะ เฮีย โอเคช่างมัน ได้ก็ได้วะอ่ะเหลือที่สุดท้ายละ มา สิบครั้งสุดท้ายปะปิดปิดตัวไหนดิแล้ว คือพอดีแบบได้เยอะเกินนะครับทุกคนเลยลืมว่าได้อะไรบ้างนะก็ขอโทษด้วยนะ กระทืบดอยได้นะถ้าหมั่นไส้ไม่ว่ากัน หยอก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  เติมอีกสักร้อยหนึ่งได้ไหมเนี่ย อยากได้เอลสุ คือไม่ใช่อะไรนะคืออยากได้เอลสุไว้คือแบบมันขาดมันขาดอีกสองตัวไงจะครบแล้วอะ ขออีกนิดนึงได้ไหม ไม่จริงๆมันแบบมันแบบคอแค่คิดว่าคิดกูต้องเติมตังค์ซื้อเอลสุกับเติมตังค์ซื้อซิปกูก็แบบนั่นก็พันหนึ่งแล้วนะ มันเป็นทอยมันไม่ใช่ skin มันเป็น skin เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวเฮ้ยมันตัวนี่หว่าไม่ใช่ skin โอ้โหมีตัวมันเป็น เดี๋ยวเรากดทีละหนึ่งดีวะ แบบจะได้เล่นหลายๆรอบ อ่ะกว่ายี่สิบก่อนนะ โอเค อย่างนี้สิได้เล่นได้เล่นเออมาดิ กูสู้นะ เสียไปแล้วหนึ่งหนึ่งโอกาสสุดน่ารักของเรา คาเฟ่เจ็ดสิบป่ะกูกดเลยทีเดียวแบบน่ารัก ไปแล้วเหลือสะเหลือเจ็ดที กดทีเดียวมันไม่ยากไปหน่อยหรอวะมันแบบมันยากมากเลยนะในความรู้สึกเนี่ยในการแบบ one hit kill เนี่ย กาชาคุงเนี่ย กดผิด มือลั่นโอ้ my god เฮ้ยซิปมาแล้ว เชี่ยแล้วกูมีโอกาสสี่ที โอ้ my god จะทันเหรอวะ เนี่ยเอาไงดี อ่ากดตอนห้าสิบเชี่ยทำไมคนแย่งกดอยู่จังอะ ลดไปสิบแล้ววะ เอ้าเชี่ยหาย มีคนรังแกดอย ไก่แย่งกดนะแม่งไปตั้งแต่เก้าสิบเลย กูนั่งรอมาตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ย หมด <laughs> โอเค พอเลิก นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่มวันนี้ก็คือได้ skin ค่อนข้างเยอะมากนะแล้วก็ได้ฮีโร่เยอะมากๆ ได้ฮีโร่ไป สิบสาม skin อีกหกนะแบบคุ้มๆนะฮะ ก็ถ้าให้สรุปก็คือเสียไปประมาณ สองพัน นิดๆนะครับ สองพัน นะครับ ได้ skin มาได้มูลค่าประมาณ หมื่นสองพัน คูปองได้นะครับ ถ้าซื้อราคาเต็มครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะ ส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็แค่นี้ละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน